สำหรับนักเขียนที่เขียนบล็อกเขียนบทความลงเว็บไซต์ เชื่อว่าเราอาจจะตั้งต้นจากการเขียนบทความจากสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราถนัดก่อน หรือว่าถ้าเป็นสาย SEO เขียนคอนเทนต์ลงเว็บไซต์ก็อาจจะทำ keyword Research ก่อนแน่ๆ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้นไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งที่จะมาแชร์กันในวันนี้ก็คือเรื่องของ Search Intent หรือว่าสิ่งที่คนต้องการจะหาจริงๆ คืออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์ได้ออกไปตอบโจทย์ของเขา แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า Search Intent อะคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์ยังไง แล้วเราจะหา Search Intent ของคนได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอ สำหรับประโยชน์ที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกับ Search Intent กัน ก็คือข้อแรกเราต้องรู้จาก Search Intent เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์ได้ตรงกับสิ่งที่คนค้นหา สามารถให้คำตอบกับพวกเขาได้สำหรับข้อที่ 2 ก็คือเราจะได้เลือกทำคอนเทนต์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราหรือว่า target audience แล้วก็สามารถช่วยกระตุ้นการตัดสินใจของ target audience ของเราได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น เราโฟกัสคำว่าคอร์สจุดๆๆกับคำว่าอบรมจุดๆๆสองคำนี้ถ้าต่อให้เป็นคอร์สเดียวกันก็จะเป็น search intent คนละตัว ถ้าเราใช้คำว่าคอร์สส่วนใหญ่แล้ว คนที่จะหาก็จะเป็นคนที่หาเพื่อเรียนเอง แต่ต่างกันกับตัวอบรม ก็น่าจะเป็น HR ผู้ประกอบการหรือว่าอาจารย์ที่หาคอร์สให้นักศึกษาของเขาหาคอร์สให้คนอื่นเรียน ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ Search Intent ต่างคำตอบต่างคน search ต่างสำหรับประโยชน์ข้อที่ 3 ของ Search Intent ก็คือ ถ้าเราทำคอนเทนต์ได้ตอบโจทย์คนแล้ว ตัวอัลกอริทึมของ Google ก็จะรู้ว่าคนพึงพอใจกับหน้าเพจและคอนเทนต์ที่เราทำให้ก็จะช่วยเพิ่ม Quality ของคอนเทนต์ของเราเพิ่ม Time on page เพิ่ม Traffic ในการที่คนเข้ามา ดังนั้นก็จะส่งผลดีต่อ SEO คอนเทนต์ของเราก็จะได้จัดอันดับขึ้นหน้าแรก ๆ ได้อันดับดีๆ ทีนี้เราก็รู้กันแล้วว่า Search Intent มีความสำคัญยังไง แล้วก็มีประโยชน์ต่อการทำคอนเทนต์ยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันว่าจะหา Search Intent ของคน สิ่งที่คนต้องการอยากรู้จริง ๆ ได้มีวิธีไหนบ้าง ไม่ยากเลย เดี๋ยวจะแชร์เทคนิคในการหา Search Intent ของคนด้วย Google Search ง่าย ๆ นะคะ ก็มีมาแชร์กัน 3 เทคนิคด้วยกัน เทคนิคแรกก็คือให้เราลอง search คำคำหนึ่งแล้วก็ดูผลลัพธ์จาก search หน้าแรกว่า มันมีข้อมูลอะไรบ้าง มีเว็บไซต์ไหนบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกัน สมมุติ search คำว่าตัดต่อวิดีโอ ลองไล่ดูในหน้าแรกว่ามันมีคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็ 17 โปรแกรมตัดต่อวิดีโอฟรีเสียเงิน 6 โปรแกรมตัดต่อวิดีโอฟรี โดยภาพรวมเราก็จะพอจะเดาได้แล้วว่า สิ่งที่คนค้นหาก็คือตัวโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ไม่ใช่วิธีการในการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็คนต้องการที่จะดาวน์โหลด หรือว่าต้องการโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ฟรี อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคแรก เดี๋ยวลองไปดูเทคนิคที่ 2 กัน เทคนิคที่ 2 ก็ใช้ Google เหมือนกัน ก็คือให้เราลองหาจากสิ่งที่เรียกว่า Feature Snippet ซึ่งก็จะเป็นตัวการ์ดพิเศษพิเศษในหน้าค้นหาที่เราลอง search คำคำหนึ่งดูแล้วมันจะมีเป็นการ์ดพิเศษขึ้นมา เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างจริงกันเลยดีกว่า สมมติเรา search คำว่า วิธียื่นภาษีแล้วกัน ตัวนี้ผลลัพธ์แรกตัวนี้เขาเรียกกันว่า zero position ก็คือไม่ใช่อันดับแรก จะเป็นส่วนของ feature snippet เราก็จะเห็นคอนเทนต์ก็คือเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับขั้นตอนในการยื่นภาษี ก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งเราก็จะเห็นตัว snippet ประเภทวิดีโอ ก็คือเป็นวิดีโอแนะนำจากตัว Google ตัวนี้เราก็จะพอเดาได้ว่า คนน่าจะต้องการเสพคอนเทนต์ในเรื่องนี้ในรูปแบบของวิดีโอ เพราะว่าอย่างเรื่องภาษีก็อาจจะมีความเข้าใจยาก เราจะอยากฟังคนมากกว่า อาจจะเข้าใจได้มากกว่า ก็จะเป็นสิ่งที่ คน search คำว่าวิธียื่นภาษีต้องการนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งดีกว่า เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับตัวอย่างที่ 2 เดี๋ยวเราจะลองมา search หนังสือกันว่าผลลัพธ์จะขึ้นมาเป็นยังไงนะครับ เป็น Marketing 5.0 ได้ผลลัพธ์มาแล้ว จะสังเกตว่าด้านขวามือจะมีเป็นการ์ดข้อมูลขึ้นมา สิ่งนี้เราเรียกว่า knowledge graph ก็จะเป็นการ์ดที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นโดยภาพรวม ถ้าเราลองดูคร่าวๆจากตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลภาพรวมของหนังสือ แล้วก็ นอกจาก นี้ intent สำคัญของคน ก็จะเป็นรีวิว เพราะว่าตัว knowledge graph ตัวนี้ก็มี suggest รีวิวหนังสือตัว marketing 5.0 มาด้วย สำหรับเทคนิคที่ 3 ในการหา search intent ก็ง่ายๆเลยเรามาที่หน้า Google เหมือนเดิม แล้วก็ลอง search คำอะไรก็ได้ แล้วก็ดูว่า Google จะ suggest คำค้นหาอื่นๆมาให้ว่าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นเรา search คำว่า ฟอนต์ฟรี ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า มีคำค้นที่ Google Suggest มาให้เราก็คือฟอนต์ฟรีน่ารัก ฟอนต์ฟรีภาษาอังกฤษ ฟอนต์ฟรีจีน แล้วนอกจากนี้เราก็สามารถดูได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเรา search เข้าไปดูก่อน ตรงๆ ทีนี้เรามาดูตัวข้างล่างกัน ก็คือเป็นการค้นหาที่เกี่ยวข้อง เราก็จะเห็นคำว่าโหลดฟอนต์ฟรี ฟอนต์สวยๆฟรี ฟอนต์ไทยวินเทจ ฟอนต์ลายมือ ฟอนต์ไทยวัยรุ่น ซึ่งตัวที่การค้นหาที่ Google Suggest มาในตรงนี้ก็จะเป็น Search Intent ที่มีคน search มาก แล้วก็คนต้องการคำตอบเหล่านี้ก็ถ้าเราใช้เทคนิคเหล่านี้ในการทำคอนเทนต์ เราก็จะได้คอนเทนต์ที่สามารถตอบสิ่งที่คนกำลังค้นหาได้อย่างครอบคลุม นอกจาก 3 เทคนิคในการหา Search Intent ด้วย Google Search แล้ว ก็มีอีก 2 เครื่องมือที่อยากแนะนำให้ไปใช้กันดู เครื่องมือแรกก็คือ keyword Research Tool ซึ่งเป็นเครื่องมือในการค้นหาว่าคำคำนี้มีคน search เข้ามาปริมาณเท่าไหร่ต่อเดือน แล้วก็ในตัวเครื่องมือนี้ก็จะให้ related keyword หรือว่าคำที่คน search แวดล้อมคำที่มันเกี่ยวข้องกับ keyword หลักที่เราหา ก็จะช่วยให้เรารู้ว่าคนกำลังจะหาอะไร หามากแค่ไหน เราเคยทำตัววิดีโอ KW Finder ไปแล้วก็ลองไปติดตามกันดูได้นะครับสำหรับตัวเครื่องมือที่ 2 ก็คือ Google Trend ซึ่งเป็นเครื่องมือฟรีจาก Google ให้เราดูว่าตอนนี้คนกำลังสนใจประเด็นไหนอยู่ มีเรื่องอะไรบ้างที่คนกำลังสนใจ แล้วก็ตัว Google Trend ก็จะบอกด้วยว่า related keyword หรือว่าคำที่คนค้นหาเกี่ยวกับในประเด็นนั้นๆ มันมีอะไรบ้าง ก็จะช่วยให้เราทำความเข้าใจ search intent ของคน แล้วก็ทำคอนเทนต์ออกมาได้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการได้มากขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับ Search Intent ก็ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเอาไปทำแล้ว แล้วอยากแชร์อะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอได้เลย แล้วก็ถ้าชอบความรู้เกี่ยวกับ Digital Marketing Digital Skill ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของ Content Shifu เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับ